แสลงใจอ่ะเราก็เลยต้องพูดว่ายุติการตั้งครรภ์นะคะซึ่งเนิร์ดว่าอันนี้มันก็ มันเป็นมายาคติที่ทำให้รู้สึกว่าคนที่ทำแท้งเนี่ยโหเป็นคนที่ทำผิดบาปมากนะคะเป็นคนที่แบบฆ่าเด็กเป็นอะไรที่แบบโหการทำแท้งนี่มันน่ากลัวมากเลือดสาดเนอะมันแบบโหผีเด็กจะต้องติดตามเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในยุคสมัยเนี้ยเนิร์ดว่าเราต้องกลับมามองว่าการทำแท้งเนี่ยมันคือทางเลือกสุขภาพนะคะก็เป็นเหมือนกับเราเข้าโรงพยาบาลไปเนอะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในชีวิตของเรานะคะที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะคะอันนี้ก็เรื่องการทำแท้งเนี่ยจริงๆก็ถูกกฎหมายมาแล้ว3ปีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมันถูกกฎหมายปุ๊บเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องผลักดันต่อนะคะเพราะว่ามันถูกกฎหมายปุ๊บแต่ด้วยมายาคติที่มันยังอยู่เนี่ยมันทำให้โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลนะคะไม่รับทำแท้งนะคะเนื่องจากว่า มันเกิดขึ้นจากหลายอย่างนะคะเช่นทัศนคติของบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ ทัศนคติอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้ชื่อโรงพยาบาลเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งเฮ้ยถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเราทำแท้งจะต้องมีคนแห่มาโห วิ่งเข้ามาเข้าโรงพยาบาลเรามาเพื่อมาทำแท้งอย่างเดียวเราจะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะคะแต่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็นะเนิร์ดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็หลายโรงพยาบาลที่รับทำอ่ะเราเอางี้ก่อนละกันว่าปัญหาตอนเนี้ยก็คือว่าถูกกฎหมายแล้วแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่รับทำนะคะโดยเฉพาะ สิ่งที่เราเจาะลงไปก็คือโรงพยาบาลรัฐ นะคะก็ อย่างกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีคน ต้องการทำแท้งมากที่สุดในประเทศไทยนะคะแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลรัฐในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีแค่ 0.1% เท่านั้นนะคะที่รับทำแท้งนะคะทำให้คนที่ต้องการจะไปรับบริการของภาครัฐเนี่ยจะต้องไปที่โรงพยาบาลที่สิงห์บุรีนะคะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ตรงเนี้ยเราถึงจะต้องไปโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวทำไมเราไปเอกชนไม่ได้คือในกรุงเทพมหานครเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยรับทำเยอะมากนะคะแล้วก็คลินิกต่างๆแต่ประเด็นเนี่ยคือค่าใช้จ่าย พอเป็นเอกชนปุ๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเริ่มต้นที่ 4,000 บาทขึ้นไปถึงประมาณ10,000 กว่าบาท แต่สปสช.เนี่ย เรา cover ค่าทำแท้งด้วยนะคะแต่ cover เพียง 3,000 บาท นะคะแค่เริ่มต้นเนี่ยมันก็ไม่ครอบคลุมแล้ว ทีนี้เราก็มองว่าเฮ้ยเราก็ไปคุยกับทางโรงพยาบาลรัฐว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณทำเนี่ยมันจะ cover ทั้งหมดไหม ปรากฏว่าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ0 บาท cover หมดอยู่ใน 3,000 บาท แล้วก็ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำปุ๊บเนี่ยมันก็จบแล้วใช่ไหม ก็ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปจบที่ว่าเป็นทัศนคติของบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เหมือนจะยากก็ยากเหมือนจะง่ายก็ง่ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวยาวเนอะ
จริงๆเรื่องเรา
ในโรงพยาบาลสังกัดกทมได้อย่างไรนะคะ ทีนี้ เราก็ประชุมกันมาหลายครั้งแล้วไอ้คำตอบที่เราเจอเนี่ยคือ ทัศนคติล้วนๆ เพราะว่า Facility อุปกรณ์อะไรทุกอย่างเนี่ยพร้อมหมดแล้วนะคะ บุคลากรก็พร้อมนะสูตินารีแพทย์ก็มีนะคะ แล้วก็ ที่ว่า consultation ที่ให้คำปรึกษาก็มีนะคะ แล้วก็ 11 โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราติดที่ทัศนคติของบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันก็ เจรจากันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามจะผลักดันเนอะว่าเอ๊ะตรงไหนเนี่ยที่มันเป็นจุดที่ยอมกันได้แล้วให้มันเกิดขึ้นมาเป็นก้าวแรกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่นะคะ ก็ ทีนี้เนี่ยทางคุณหมอเนี่ยก็มีการพูดขึ้นมาหลายครั้งนะคะว่า ในทางกฎหมายเนี่ยเราไม่สามารถบังคับให้แพทย์เนี่ยกระทำการ รักษาใดๆที่เขาไม่ยินยอมได้ ซึ่งอันนี้เราเข้าใจและอันนี้ก็ไม่เคยอยู่ในข้อเสนอของเราเลยว่าเราจะไปบังคับแพทย์นะคะ เราก็มีแต่เสนอว่าถ้าเกิดว่าสูตินารีแพทย์ในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่อยากทำเนี่ยเราสามารถจ้างแพทย์ภายนอกมาเป็นแพทย์ล่วงเวลาเพื่อทำได้ไหม โดยที่ใช้ Facility ของโรงพยาบาลกรุงเทพมหานคร นะคะ อันนี้เนี่ยเนิร์ดว่าถ้าเรามองภาพง่ายๆเลยเนี่ยก็คือว่าถ้าแพทย์คนเนี้ยอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วทำแท้ง 4,000 บาทขึ้นไปถึง 10,000 บาท แต่ถ้าแค่แพทย์คนเดิมเนี่ยย้ายมาใช้ Facility ของโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครปุ๊บ เขาไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท ทำไมเราจะไม่ทำ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามต่อรองอยู่ว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถ หาทางออกร่วมกันได้ไหมว่าเอ๊ะเราเนี่ยสามารถเอาแพทย์ภายนอกที่เขาต้องการจะทำแท้งเนี่ยแค่มาทำในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครได้ไหม ไม่ต้องทั้ง 11 โรงพยาบาลก็ได้ สัก1โรงพยาบาลก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไฟท์อยู่
ขอให้สำเร็จครับ